ทักทายทุกคนจากเสียมเรียบกัมพูชานะคะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงคุณลุงเข้ามาให้ดูน่ารักจังเลย
នេះនេះនេះសឡម្ជូរត្រីឆ្អា នេះសឡ ម្ជូរគ្រឿងនេះ
อ๋อต้มปลา
ស្ល ស្លខ្មែរ
នំបញ្ចុក
อ๋อนมมันจ๊อก
อ๋อนมมันจ๊อก
នំចុកសឡនេះ
อ๋อนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวคุณลุงเขาบอกไปดูได้อ๋อไหนไหนอยู่ไหนนี่นี่นมมันจ๊อก
อ๋อไปดู นมมันจ๊อกพี่จังพี่จังพี่จัง
ទឹក ទឹក
อ๋อปลาฮอกโอ้ยปลาฮอกปลาฮอก
ប៉ុន្តែអានេះហឹរអានេះអត់ហឹរ
อ่าเฮ้อ อ่าเฮ้ยชอบชอบอ๋อนี่นี่นี่
មួយត្រីអណ្ដែង
เฮ้ยน่ารักมากเลยคุณลุงคุณป้า <laughs> ออกุลจรัน
ញ៉ាំអីញ៉ាំ
ยำ
อ่านี่นี่วันนี้เอาตรงนี้ ดาวนี้ไหม
อันนี้เหรอ
มุย
អូខេ
มุยมุย
มุยมุย
คล้ายๆแบบเซตแหนมเนืองเซตใหญ่ประมาณนั้นเออ
เออเดี๋ยวมาลองดูว่าจะเป็นยังไง
เออ
จะอร่อยไหมเดี๋ยวมาลองกินดูเฮ้ยมาดูเอามาดูหน่อยลุงเขามีอะไรบ้างอะ
นี่ครับที่นั่งก็จะเป็นอย่างนี้ โอ้ ออกุลจรันโอ้โหดู
ทุกคน เมนูนี้ต้องลองเลยเห็นในรูปนะมันน่ากินมากเราเลยสั่งมาใช่เซตนี้ประมาณ
อันนี้เป็น ครั้งแรกเลย
สองหมื่น เรียวนะคะหรือประมาณร้อยกว่าบาทนี่แหละ
อ่ะเดี๋ยวมาลองชิมดูนี่เขามีน้ำจิ้มให้
เอาน้ำจิ้มมาลูก ใช่
สองอันนี่มาตั้งตรงนี้เลย
น้ำจิ้มอะไรผสมกันเหรอ
เขากินยังไงอันนี้
អឺនេះហឹរ
นี่เทนี่
อ๋อเฮ้ออ๋อเผ็ดเผ็ดนะแบบเผ็ด
អឺ ញ៉ាំញ៉ាំ
ยำ
អត់ទេញ៉ាំចេះបានឆ្ងាញ់
ชะงัน
อ๋อ
ចាប់បន្លែមកមុខបន្តិចមុខតិចដាក់ចាន
อ๋อใส่ใส่ในนี้แล้วก็ยำๆแล้วก็กิน
តិចតិចតិច
อ๋อโอเค <laughs> นี่เอาลองอันนี้ลองอันนี้
ដាក់ដាក់ក្នុងចានហើយ
อ๋ออย่างนี้ดาว
បងយកនំដាក់ក្នុងចានមកបងដាក់បន្លែបងដាក់ ត្រី
ដូចញ៉ាំញ៉ាំ ដូចនេះ ចុះ
อ่า
បងស្រូច
อ๋อผสมกันใส่ใน
ប្រហុក ពីលើ
ใส่ในนี้ก่อนอ่
ถ้วย อ๋อนี่นี่
ចា
า
อ๋อ
อ๋อ
ហើយ
อ๋อนี่นี่
อ๋อแล้วก็ใส่ปลา
โอเค ออกุลจรัน
อากุล
<laughs> ใส่กินอย่างนี้อ๋อโอเคแล้วก็คนคนคนโอเค
อากุลจรัน
ออกุลจรันอ่ะใส่เลยดาว
นี่
เฮ้ยอันนี้เพิ่งเคยกินนะครั้งแรก <laughs> first time first time <laughs>
เดี๋ยวมาลองกิน
อ๋อนี่นี่นี่เขาจะทำอย่างนี้แล้วก็ใส่ผักเข้าไปอุ้ยอุ้ยเอาไม่เป็นไรเออ
อ่ะ
แล้วก็กวาดลงเลย
ចាំតិចចិត្តប្រៃណាបង
ណាណាអត់អី ទេ
เอ อโอ้นี่ไง อ๋อนี่มันจะเป็นอย่างนี้ เออ แล้วคน
อ๋อคุกคุก
คนคนเออ
โอเค
อ๋อมันเป็นแบบเหมือนน้ำพริก <laughs>
เฮ้ย คล้ายๆอันนี้หรือเปล่าขนมจีนปลาร้าน่ะลูกใช่ไหม
เออ อันนี้ข้าว
ហល់
ហល់
ข้าว
ហល់នេះអត់
អានេះអត់ហល់
อ๋ออันเฮาอ๋อก็
នេះអត់ហល់ទេ
อ๋อไม่เผ็ด
คืออันนี้เผ็ดอันนี้ไม่เผ็ดอ่า
เดี๋ยวมาลองดูว่าจะเป็นยังไงอันนี้กินครั้งแรกนะคะทุกคนคนกัมพูชาดูอยู่อันนี้คือเมนูอะไรคอมเมนต์มาหน่อยค่ะ
เออ อ่ากัมพูเชียอ่า where is กัมพูเชียไตอันดากัมพูเชียไตอันดากัมพูเชีย
កម្ពុជា
อ่ากัมพูเชียอันนี้
នំបញ្ចុក កម្ពុជា
ន នំបញ្ចុក
อ๋อไม่
นมมาจากกัมพูชา
ไอเนี่ย
ត្រូវ អ
នំបញ្ចុក កម្ពុជា
នំបញ្ចុកទឹកប្រហុក
นมมันจอกตักปะหอกอ๋
អើ
นมมันจอกตึกปะหอก
อ ก็คือหนมหนมจีนใส่ปลาร้าเออใช่หนมจีนใส่ปลาร้าคือหนมหนมมันจอกตึกปะหอก
นี่เหรอ
ញ៉ាំតិចប្រៃ ហ៎បង
បានហើយ ប្រៃ
อ๋อเขาบอกมัน
ប្រៃ ហ៎បងញ៉ាំតិចតិចសិនបង ញ៉ាំសិន ញ៉ាំសិនចាំអត់អត់បើ សាបចាំអត់ ថែមទៀត
อ๋อลองชิมก่อน เขากลัวเผ็ด
อ๋อ
เขากลัวมันเผ็ดดาว
อ๋อ
นมมันจอกตึกปะฮอก
អឺ
อ๋อ
បើប្រៃថែម
มิกอันรวมกันเออ
อ๋อ
ប្រៃ ថែមនំទៀតបាទ
มาลองดูค่ะทุกคนว่ารสชาติจะเป็นยังไง
បើ ប្រៃបើ ប្រៃ
กินครั้งแรกเลยนะเนี่ย
เออ
อันนี้มีผักแล้วก็ใส่ปลาดุกลงไปแล้วก็มีขนมจีน
อันนี้เขาเรียกว่านมมันจอกตึกปะฮอกก็คือไอ้อะไรนะขนมจีนปลาร้ามาลองชิมดู
อืม มาลองดู
ចង់ជួយ បាច់ក្រូចឆ្មា
เป็นยังไง
อืม
เฮ้ย
ไม่เลวเลยช่างงั้น
จังงั้น
ហើយបើ
เฮ้ย
បើស្ទើ ជូរ
คล้ายๆขนมจีนปลาร้าเลย
ទឹកជូរក្រូចឆ្មា
อ๋อนี่นี่ใส่ใส่ไอ้นี่
อืม
ទៅជួ
อ่า
อืม ช่างงั้นน่ะ
<laughs> คุณแม่ชอบเลย
เฮ้ย อร่อยลุง
<laughs> ชอบเหรอ
อืม
มันเป็นเหมือนปลาร้าบ้านเราไหม
คล้ายๆ
เออ
หุยอร่อยอ่ะให้เก้าเลย
เออ เก้าเลยเหรอแล้วเหมาะนะสำหรับคนที่แบบชอบกินผัก
เออ อืม อืม
นี่ เออ
เฮ้ย อร่อยอ่ะ
เป็นยังไงอันนี้เมนูนี้
เมนูนี้ผ่านค่ะ
ผ่านเลย
ให้เก้าเลย
เออ
สำหรับดาวนะ สำหรับรสชาติที่ดาวกิน ดาวชอบอ่ะ
นี่ครับ นมมันจอกตึกปะฮอกอ่า
ใช่งั้นนะ โอ้
<laughs>
เฮ้ยอร่อยนะ
นี่เฮ้ยไม่เคยกินแบบนี้เหมือนกันนะ
อืม
เราอยากลองชิมดู ลองลองทำให้โอ้ยดีนะเราสั่งปลามาสองอันนะ
ใช่
ใส่ใส่นี่ครับ วิธีการกินก็คือใส่ปลาเข้าไป ใส่ผักแบบเยอะๆเลย
เฮ้ย ดีนะสั่งปลามาสองตัว เฮ้ยปลาเขาอร่อยอ่ะ
ตอนแรก ตอนแรกนึกว่าสองหมื่นเรียวเนี่ย จะเป็นได้ไม่เยอะแต่ดู
เออ
อันนี้กินน่าจะกินได้เกือบสามคนเลยนะ
ใช่
ขนมจีนเยอะมาก
เป็นเซตค่ะ
อืมอุ้ยเปิดโลกมากแล้วอันนี้
ใช่ ครั้งแรกเลยนะ อันนี้เอาผักนี้ไหม
นี่ครับก็จะใส่ เอามาเลยใส่มาเลย
เฮ้ย มันคล้ายๆขนมจีนปลาร้า แต่ว่าแบบ
เออ
ปลาร้าที่นี่มันจะแบบรสชาติแบบ ไม่ มันกลิ่นไม่แรงอ่ะ
อ่า นี่ครับใส่ผักเข้าไป อ่ะ เดี๋ยวดาวราดให้หน่อย
ถ้าเอาเผ็ดปะ
อ่าเอาเผ็ดหน่อยสักหน่อยนึง แต่ไม่ต้องเยอะเกินนะเออนี่ครับ แล้วก็ราดเป็น อันนี้เป็นปลาฮอกนะครับปลาฮอก <laughs>
ดีนะเขามีน้ำให้ล้างด้วย
นี่นี่เขามีน้ำให้ล้างมือ
มา คนให้
คนเลย
เดี๋ยวเราคนให้
เดี๋ยวมาดูนะ
เธอต้องติดใจฉันว่าเธอต้องชอบแน่นอน
โอ้ เฮ้ย มันน่ากินมากเลยนะ
ใช่
แล้วไอ้เนี่ยอะไรนะ เนี่ย เป็นแบบปลาร้าแต่ว่ามันจะเป็นแบบความเผ็ดหน่อยๆ
เขาปรุงมาแล้ว
เออ แบบพร้อมกินเลยอ่ะ
อืม
ขอลองชิมหน่อย
អត់ទិញទេអូន
อุ้ย นี่ครับ ครั้งแรก อ่าอะไรนะ นมมันจอกปลาฮอก
อ่ะ ขนมจีนปลาร้า
อืม เหมือนกินข้าว กับไอ้เนี่ยไอ้แก้วปลาแดกบานเฮ้า
คลุกขนม เออ
อืม
น้ำ น้ำพริก
ถ้าแบบคนอีสานเนอะไข่ไข่แก้วปลาแดกบานเฮ้าแต่ว่าอันนี้เขามากินขนมจีนเออ ใช่งั้นเออ อันนี้เขาแนะนำอะไรอ๋อ
อันนี้ก็อร่อยเขาบอก
<laughs> เขาบอกอันนี้ก็อร่อยนี่นี่อันนี้ นี่อันนี้ก็อร่อย นี่ครับ อยู่ที่อะไรนะ
เปรี้ยดะ
เปียดะนะครับเมืองเสียมเรียบนะครับ อืม นี่ดาวอร่อยเลย
อร่อย มันเข้ากันเนาะ
อืม
ตอนแรกเห็นแบบนี้คิดว่า เฮ้ย กินยังไง
ใช่กำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ยเขาไม่มีน้ำยามาให้อ๋อเขากินกับอันนี้เองเป็นกับไอ้นะน้ำปลาร้าหรือว่าปลาฮอก
<chuckles> กินกับปลาดุกอะมันเข้ากันมากฉีก
อืม
เนื้อปลาดุกใส่
อืม อืมลุย